นะครับ และสำหรับคำว่างั่งเนี่ยหลายท่านอาจจะ หลายท่านอาจจะสงสัยหรืออาจจะมีความคิดว่า คำว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นของต่ำหรือของสูงนะครับอันนี้ในในมุม ในมุมของผมนะครับในมุมของผมคำว่า ของต่ำหรือของสูงเนี่ย ผมผมอยากให้มองเป็นเป็นศิลปะด้วย เป็นวัฒนธรรม และก็เป็นความเชื่อนะครับ คือเขาจะบอกตำนานเนาะตำตำนานนู้นเลยต้องย้อนกลับไปตำนานซึ่งเชื่อเลยว่าไม่มีใครเกิดทันนะครับตำนานมีแต่เล่าสืบต่อกันมาว่า งั่งเนี่ยเป็นเครื่องรางของต่ำว่าอย่างนั้นนะครับต้องกินเขาเรียกว่าอยู่ในที่อับชื้นต้องอยู่ใกล้ประจำเดือนของสาวต้องอยู่ในรองเท้าบ้างนะครับเวลาถอดเก็บหรือไม่เอาไว้ในบ้านเอาไว้นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะตีความหมายไปว่าอู้เป็นของต่ำนะหรืออะไรยังไง แต่ในความหมายผมเชื่อว่าความหมายที่ที่ผมคิดเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ของต่ำนะครับเครื่องรางของขลังทุกชนิดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ปลุกเสกไว้แล้วเนี่ย ถ้าเราเชื่อนะครับถ้าเราเชื่อว่ามีพุทธคุณคือมีความเข้มขลังหรือมีคุณวิเศษที่จะผลักดันค้ำชูเกื้อหนุน ให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆหรือให้มีพลังด้านเสน่ห์และเมตตา ถ้าสิ่งนั้นอยู่เหนือธรรมชาติจริงไม่ใช่ของต่ำ เป็นของที่เขาเรียกว่าของดีเครื่องรางของขลังที่พกพาอาราธนาติดตัวได้ อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างสนิทใจพกพาได้อย่างสนิทใจไม่ใช่ของต่ำแต่ประการใดไม่ต่ำนะครับผมมองว่าสูงนะนะครับย้ำนะครับย้ำนะครับผมมองว่า นี่คือของสูงนะครับงั่งคือของสูงแน่นอนเพราะว่าการที่จะปลุกเสกให้มีความเข้มขลังเนี่ยต้องใช้พลังเมตตาพลังมหาเสน่ห์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสมมาตั้งแต่อาจจะบวชใหม่ๆหรือการบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียรใหม่ๆเพื่อให้เกิดตบะบารมีเดชะกับตัวและสามารถถ่ายทอดให้แก่วัตถุมงคลได้ ฉะนั้นการที่เครื่องรางเนี่ยได้รับพลังตรงนั้นมาเนี่ยไม่ใช่ของต่ำคือของวิเศษครับ ผมอยากจะบอกว่าคือของวิเศษไม่ใช่ของต่ำแต่ประการใดและที่ผ่านมือผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกผ่านฤกษ์ผานาทีที่เป็นมงคล ผ่านฤกษ์ที่เฉพาะยามเฉพาะวัตถุมงคลนั้นที่จะต้องออกมา นั่นคือการสรรหาสิ่งที่เป็นมงคลในวัตถุมงคลเพราะฉะนั้นโอยากนะครับเป็นของสูงจริงๆที่กว่าจะสร้างได้กว่าจะรวบรวมชนวนมวลสารที่เป็นมงคลถึงแม้จะกล่าวอ้างว่าเป็นมวลสารอาถรรพ์แต่นำมาสร้างวัตถุมงคลนั้นย่อมเป็นมงคลนะอันนี้ในความเชื่อของผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยกว่าจะได้สิ่งนั้นๆขึ้นมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นถ่ายทอดพลังที่มีคุณวิเศษเข้าไปเพื่อให้เกิดพุทธคุณเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์เนี่ย นี่คือของสูงครับ นี่คือของสูง ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถ้าเชื่อนะครับถ้าเรามีความเชื่อนะนี่คือของที่เป็นมงคลสูงสุดที่เครื่องรางเนี่ยไม่มีวันเสื่อมถอยสามารถพกไปในที่อโคจรก็ได้สามารถแบบ คือของวิเศษจริงๆที่ที่เสกมาแล้วไม่เสื่อมคลายเวทมนต์คาถาไม่เสื่อมคลายนี่คือของวิเศษนะครับไม่ใช่ของอ่าไม่ใช่ของต่ำเครื่องรางต่ำหรือเครื่องรางอะไรไม่ใช่แน่นอนคำว่าต่ำนี่อาจจะหมายถึงว่าเราเอามาห้อยเอวซะมากกว่าเพราะว่างั่งเนี่ยองค์ใหญ่ องค์ใหญ่เห็นไหมครับห้อยคล้องคอแขวนคออาจจะอาจจะใหญ่ไปหน่อยคนโบราณเลยเอามาห้อยเอวนะครับ แล้วอาจจะผสมกับความเชื่อต่างๆนานาเลยคิดไปนะครับแต่ถ้าในมุมมองของผมนะครับถ้าถ้าในมุมของผมนะอย่าเพิ่งดราม่าผม <laughs> อย่าเพิ่งดราม่าผมนะไม่ใช่ว่ามาเชียร์ขายวัตถุมงคลของตัวเองนะอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าไม่ใช่เครื่องรางที่ต่ำนะ ผมผมมองว่าเป็นเครื่องรางที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ในมุมมองของผมส่วนใครจะคิดอย่างไรก็นานาจิตตังแล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะคิดนะอันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยสิ่งที่ผ่านมือผ่านจิตผ่านพลังตบะบารมีเดชะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาได้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลสูงสุดที่จะเช่าหาอันนี้ในความความคิดของผมนะครับพี่ๆนะครับในในความคิดของผมก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่เนาะนะครับนี่ โอ้สุดยอดนะครับและหาได้น้อยที่จะมีการปลุกเสกนะถ้าไม่เรียนถ้าไม่ได้เรียนวิชาทำงั่งมาไม่มีทางทำได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เอาเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรถเก๋งกับรถปิกอัพนะ รถเก๋งเติมเบนซินรถปิกอัพเติมดีเซล ใช่ไหมครับเหมือนเราเรียนวิชามานั่นแหละนะครับเพราะถ้าเราไม่ได้เรียนเหมือนน้ำมันเติมสลับขั้วก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเอาเข้าใจง่ายๆเลยและผมเชื่อว่าหลวงพ่อท่านมีความเข้มขลัง เสกตรงคาถาตรงตามวัตถุมงคลตรงตามฤกษ์ผานาทีตรงตามเจตนารมณ์ของผู้ที่เช่าบูชาแน่นอนครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ